มันอาจจะฟังดูไม่แฟร์หน่อยนะคะสำหรับร้านอาหารถ้าบอสฝนจะเปรียบให้ดูสองอย่างนะคะร้านที่อร่อย กับร้านที่ดังนะคะถ้าเป็นลูกค้าที่เข้าไปครั้งแรกน่ะ เขาจะเลือกร้านที่ดังก่อน อร่อยอร่อยหรือ detail ข้างในเขาจะไม่รู้ไม่สนใจหรอกค่ะไปก่อนไปดูก่อนว่ามันคือยังไง นะคะ คนโอ้ยคนมุงเยอะคนต่อแถวเยอะ ส่วนร้านอร่อยมันยังไม่ดังอ่ะ คุณถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าคุณจะรู้เลยว่าเออเออมันก็จริงอ่ะดังนั้นทำยังไงก็ได้ให้ร้านคุณเริ่มดัง ทางออฟไลน์นะคะเข้ามาสู่ออนไลน์ซะโดยผ่านการตัวตนของคุณออกมาบอกให้โลกรู้ว่าร้านคุณเนี่ยอยู่ตรงไหนของประเทศให้ร้านมันดังซะยิ่งถ้าดังปุ๊บอร่อยด้วยปุ๊บคุณได้สองเด้งเลยค่ะตามมาปุ๊บ อย่าลืมนะ คนทั่วไปร้านเล็กๆอยู่ไหนถ้าอร่อยและดังเขาก็ตามไป นะคะ ถ้าใครยังไม่ออกมาสร้างตัวตนหรือบอกว่าร้านคุณดังเนี่ยออกมาได้แล้วนะคะผ่านโซเชียลซะและสำหรับข่าวดีใครที่อยากจะมีร้านผัดไทยหอยทอดเลียจานเป็นเจ้าบอสฝน เป็นเจ้าของร้านผัดไทยหอยทอดเลียจานนะคะ มีทั้งหมดสี่สิบสาขาทั่วประเทศไทยแล้วมาแบ่งอาชีพให้ฟรีค่ะค่าแฟรนไชส์ สามหมื่นเก้าพัน ไม่ได้ขายใครสนใจอยากเป็นครอบครัวเลียจานทักมาได้เลยนะคะ ดังพอสมควร ไม่ต้องมีหน้าร้านที่ใหญ่ร้านเล็กๆมีกระทะใบเดียวใบเล็กๆสามารถผัดได้เลยและขายได้เลยนะคะ พร้อมลุยไปด้วยกันเมื่อไหร่ที่ครบหนึ่งร้อยสาขาเมื่อนั้นจะเก็บค่าแฟรนไชส์ สามหมื่นเก้าพัน ตอนนี้รับแค่หนึ่งร้อยสาขาเท่านั้นใครสนใจทักได้ค่ะที่ผัดไทยหอยทอดเลียจานสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย